ได้เยอะมากเลยเพื่อนๆเลย ถ้ากินหลายคนนะเอาผักมาใส่อีกรสชาติก็ยังไม่เปลี่ยนนะคะ ล้นหม้อล้นโอ้ เต็มถ้วย เมนูยายวันนี้นะคะเห็นเขาเก็บเห็ดกันนี่เห็ดเพาะเห็ดเพาะ เรียกไม่ถูก นะใส่ไข่มดแดงนะคะนี่ อร่อยเด้อเดี๋ยวยายจะขอไปเก็บใบแมงลักในสวนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะฉีกเอาเอาผักแช่แช่น้ำไว้ก่อน แกงผักหวาน ไข่มดแดงเห็ดเพาะเห็ดเพาะ <laughs> เดี๋ยวไปหาเก็บแมงลักก่อนไม่แช่ผักก่อน สมุนไพรผักอบแห้ง ผักหวาน น้ำปลาร้า เห็ดเพาะ เห็ดเพาะ ไข่มดแดง เครื่องแกงโอ้ยนี่ คุ้มมากเลยวันนั้นแกงหน่อไม้โอ้โหกินตั้งสี่ห้าคนเอาแบบว่าเรามาเอามาผักมาใส่อีกได้ตั้งเยอะคุ้มมากเลย เอาผักมาเติมอีกไม่ต้องปรุงเครื่องปรุงเลยรสชาติเขาเข้มข้นมากเลยนะคะเนี่ยไปลองซื้อดูเด้อเพื่อนๆหรือใครอยู่ต่างแดนก็ซื้อ เอามาด้วย สำหรับหนึ่งถึงสองที่ถ้าเติมถ้าเติมผักเติมอะไรไปอีกก็สามสี่ที่ได้เลยนะเนี่ยไม่ต้องปรุงด้วยซ้ำ มันมันอร่อยอยู่แล้วนะเดี๋ยวยายจะแช่ผักนี้ไว้ก่อน เขามีบอกว่าเอ่อทำยังไงเนาะวิธี อันนี้น่าจะเป็นผักหวานกับใบแมงลักโอ้ มันไอ้นั่นเลยเพื่อนๆมัน เอาไอ้นั่นไปมามันมันหัก ไปหาผักในสวนมาใส่มีอะไรมั่งมาใส่รวมกันหน่อยสิจะได้เยอะๆจะได้กินสองรอบเลย อืมหอมแล้วอะหอมผักไอ แมงลัก แช่ไว้สิบนาทีนะคะ ส่วนเห็ดก็ เทน้ำออกไข่มดแดงก็เทน้ำออกนะคะ นี่นะคะเห็ด ใหญ่นายนะล้างน้ำเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ไข่มดแดง วันนี้ยายจะใส่ไอ้นั่นด้วยนะคะ ใส่ อะไรนะ ลูกผึ้งด้วยนะคะลูกผึ้ง มันก็จะคล้ายๆไข่มดแดงเออ นี่ เห็นไหมล่ะเออ มีลูกผึ้งอยู่ในตู้แช่แข็งเดี๋ยวจะเอาเออทำแบบนี้ก็ดีเนาะมันยังเหลือ เขาใส่มาในน้ำมันก็ยังเต็งๆอยู่ อืมเดี๋ยวยายทำมาแบบนี้ดีกว่า แต่ไม่อร่อย ไม่สดไม่อร่อยเหมือนของยาย ของยายก็มีอยู่นะในตู้แช่แข็งจะใส่ไข่ผึ้งหรือใส่ไข่มดแดงเนาะ <laughs> เดี๋ยวคิดดูก่อนเดี๋ยวไปเก็บผักก่อนเด้อ เก็บผักมาเจอผักอยากได้น้ำรดผักไว้ทั้งแดดนี่แหละยาย <laughs> รดทิ้งไว้ไงมันร้อนเกิน โอ้ยไม่ได้หรอกผักเพื่อนๆเลย มาเจอผัก ต้องการน้ำก็มัวแต่ไปรดน้ำพอเดินไปทางโน้นก็เจอหนู มัวแต่ไปดักหนู อากาศก็ร้อนโอ้ย ว่าจะตัดหน่อไม้ฝรั่งไม่ตัดนะวันนี้ ไปใส่เนาะ โอ้ย ดำหมดแล้วนี่ <laughs> ดำหมดแล้วนี่คนยิ่งขาวๆอยู่ด้วย เอ้ย ไปไปแมงลัก ยายว่าไปเอาของเก่าในตู้ดีกว่าใช้ของเก่าก่อน โอ้ยไม่ได้เอา ผักชีลาวเนี่ยมันจะหมดแล้ว มาโรยไว้ มาหวานหวานไว้ ตั้งใจหวานมันไม่ขึ้นหรอกเอามา ตรงไหนมีดินว่างเปล่าๆก็มาโยนโยนโยนทิ้งไว้แถวๆโน้น ว่าจะไม่เก็บมันก็ออกดอกแล้วนี่ เด็ดไปนิดนึง นี่เห็นไหม ไม่เด็ดเดี๋ยวมันก็แก่ เด็ดยอดมันไป มันกระแดะ ยังไม่โตเลยกระแดะแล้วเนี่ย ไปเอาในบ้านผักอีกหน่อย แตงลูกข้างล่าง โตไวมากเลย ได้มาเก็บอีกแล้ว อากาศร้อนอากาศร้อน แฟนยายก็บอกว่าคิดดูให้ดีๆนะจะกลับเมืองไทย ดู อากาศมันร้อนแบบนี้นะเมืองไทย <laughs> มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ได้แล้วอันนี้ก็ได้แล้วนี่ ทีนี้ต้มลูกผึ้งก่อน นี่ ยายจะต้มเอาไขมันมันออกมันเอาออกเกือบหมดแล้วแหละ แข็งๆเราก็มาเขย่าเขย่าเอานี่ ต้มออกนิดนึงก่อนนี่พวกไข่ มาต้มน้ำครึ่งลิตรนะคะนี่ใส่เครื่องแกงลงไปดูเครื่องแกงเขา หอมหอม ข่าตะไคร้ อะไรของเขานี่ นี่ดู โอ้โห ใบยะนงยะนางอะไรน้ำยะนางอะไรอยู่ในนี้หมดนะคะ เห็นไหมน้ำแกงจะข้นๆนี่โอ้ยนี่ดู เดือดแล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ แต่ยายจะใส่ผักของยายก่อน แป๊บหนึ่ง แล้วค่อยใส่ผักเขา เพราะว่าผักเรามันสดเนาะ อ้ายจาม ใส่เห็ดลงไป ช่วย อันนี้คือผักหวานกับ อ่า ผักหวานกับเอ่ออันนั้นนะ แมงลัก ใส่ลงไป เข้มข้นมากเลยจ้า ใส่ไข่มดแดงลงไป ใส่ลูกผึ้งลงไป โอ้โหเพื่อนๆเอ้ย เฮีย ถ้าใครไม่กินเผ็ดนะเพื่อนๆต้องใส่อย่างระมัดระวังเลยเผ็ดนะจะบอกให้ ขนาดยายกินเผ็ดยังเผ็ดเลย เนาะใส่น้ำปลาร้าเลยทีเนี้ย เพราะว่ามันเข้มข้นมากนี่นะคะน้ำปลาร้า เห็นไหมสะดวกมากเลยอยู่เมืองนอก บางคนบอกแกงกินเองดีกว่าใช่อยู่แกงกินเองบางทีมันก็จะมีไม่ไม่มีเครื่องครบ สำหรับคนไม่มีเครื่องครบเนาะ นี่ ตายละ ว้ายอร่อยจบในซองเดียวนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วแค่นี้แหละเพื่อนๆอร่อยมากจ้า อร่อยมาก ไปกินกัน ได้เยอะมากเลยเพื่อนๆเลย ถ้ากินหลายคนนะเอาผักมาใส่อีกรสชาติก็ยังไม่เปลี่ยนนะคะ ล้นหม้อล้นโอ้ เต็มถ้วย นี่ยังไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลยนะฮะเพื่อนๆเครื่องปรุงเขามาพร้อม แค่ผักยายต่างหากดูดิเอาผักมาใส่มันก็ยังเข้มข้นรสชาติยัง สุดยอด ไม่ได้ไม่ได้ค่าโฆษณาล็อกแต่ยายเนาะ ยายก็อย่างนี้แหละ อะไรอร่อยก็ว่าไปตามอร่อยเนาะ ปีที่แล้ว เอฟ ซี ส่งมาให้ยายชิมทีนี้ยายกลับไทยยายก็เลยซื้อมาด้วย มีต้มโคล้งก็อร่อยต้มโคล้ง เดี๋ยววันหลังเอาต้มโคล้งมากิน เวลาเร่งรีบนี่ นี่โอ้ย